โรงเรียนเอกชนนอกระบบ ภายใต้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันโรงเรียนเอกชนนอกระบบแบ่งออกเป็น 7 ประเภท มีจำนวนมากกว่า 7,000 โรง โรงเรียนเหล่านี้มีครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญด้วยประสบการณ์ความเป็นมืออาชีพมากกว่า 35,000 คน สามารถพัฒนาคน สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างเศรษฐกิจของชาติได้ ด้วยผู้สำเร็จการศึกษาในแต่ละปีมากกว่า 1 ล้านคนทั่วประเทศ หลักสูตรในสาขาอาชีพต่างๆ เช่น บริการนวดแผนไทย สปา การดูแลผู้สูงอายุ การดูแลเด็กเล็ก ระบบการขนส่งสินค้า โลจิสติกส์ พาณิชย์นาวี การบริการบนเรือสำราญ และการโรงแรม ธุรกิจการบิน สอนขับรถยนต์ การบังคับโดรน พ่อครัวแม่ครัวในร้านอาหาร เชฟระดับแนวหน้าของเมืองไทย การทำอาหารไทยและอาหารนานาชาติ การผสมเครื่องดื่ม บาริสต้า คอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ ดิจิทัล กราฟิกดีไซน์ การออกแบบอัญมณีและเครื่องประดับ นักกีฬามืออาชีพ มวยไทย กอล์ฟ ขี่ม้า แบดมินตัน การสร้างสรรค์งานผ่านสตาร์ทอัพ แฟชั่นดีไซน์ไทย ตัดผม เสริมสวย การตัดแต่งขนสุนัข ภาษาสำหรับอาชีพเพื่อไปทำงานในต่างประเทศ และอาชีพอื่นๆอีกมากมาย นางสาวพรทิพย์วงศ์อัครกุล จบหลักสูตรบริบาลผู้สูงอายุ ปัจจุบันทำงานเป็นหัวหน้าเฝ้าไข้ผู้สูงอายุติดเตียง ที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ จังหวัดนครราชสีมา มีรายได้ 45,000 บาทต่อเดือน นางสาวสุพนันท์ศรีทั่ง จบหลักสูตรดูแลเด็กเล็ก ปัจจุบันทำงานเป็นครูพี่เลี้ยงที่โรงเรียนอนุบาล และรับงานพิเศษ รายได้เฉลี่ย 20,000 บาทต่อเดือน นายคมสันเที่ยงตรง จบหลักสูตรตัดผมชาย ปัจจุบันเปิดร้านของตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ รายได้เฉลี่ยเดือนละ 30,000 บาท นางสาวปุณณนภาเจริญกิจดำรง จบหลักสูตรตัดแต่งขนสุนัข ปัจจุบันมีร้านรับตัดแต่งขนสุนัขเป็นของตัวเอง รายได้เฉลี่ยหลักแสนต่อเดือน นายวิรุณบุญประคม จบหลักสูตรช่างอิเล็กทรอนิกส์และช่างแอร์ ปัจจุบันเป็นเจ้าของร้านบ้านช่างจังหวัดเลย รายได้มากกว่า 20,000 บาทต่อเดือน นายอาคมศรีสว่าง จบหลักสูตรภาษาญี่ปุ่นเพื่อการไปทำงานต่างประเทศ ปัจจุบันทำงานติดตั้งอุปกรณ์รถยนต์ในประเทศญี่ปุ่น รายได้เฉลี่ย 50,000 บาทต่อเดือน นางสาวแพรวาวาริน จบหลักสูตรบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเรือสำราญ ปัจจุบันทำงานบนเรือสำราญ รายได้เฉลี่ย 75,000 บาทต่อเดือน นางสาวศิริลักษณ์ชัยวารี น้องพิการทางสายตา ได้รับทุนการศึกษาเข้าเรียนหลักสูตรนวดแผนไทยโบราณ ปัจจุบันทำงานนวดแผนไทย ร้านวรีรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ รายได้เฉลี่ย 15,000 บาทต่อเดือน โรงเรียนเอกชนนอกระบบ สร้างโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ เป็นทางเลือกให้กับเด็กตกหล่นที่ออกกลางคันได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา เมื่อเรียนจบแล้วสามารถสร้างรายได้ ดูแลครอบครัว นำความรู้ไปทำอาชีพหลัก อาชีพเสริม หรือแม้แต่ในสาขาอาชีพที่ขาดแคลนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ การศึกษาเอกชนนอกระบบ เติมเต็มทุกความต้องการในทุกช่วงวัย เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต และทำให้ผู้เรียนมีงานทำ การศึกษาตลอดชีวิต สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ โรงเรียนเอกชนนอกระบบ สร้างความมั่นคงของชีวิต จบแล้วมีงานทำ